ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ อยู่ผม Posh and First นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาชีวิตรอดเล่นๆ อี พี สองนะฮะวิกกับเฟิร์สก็ได้ข้างๆเหมือนเดิมนะฮะ นี่ผมก็อยู่อุ้ย
อย่า โอ้ยเจ็บเจ็บ
วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อนะฮะ
อะไรปักขึ้น
ใครวางเนี่ย
โอ้ยกระชากหนีเร็ว ปักกี้หนีเร็ว
ทำไมกล่องมันเยอะจังอะ
โอ้ยเงียบเงียบหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเฟิร์ส ก็ถ้ามีเสียงเลยเฟิร์สขออภัยด้วยนะ
อาจจะมีภาพหรือเสียง ดูที่ก็เป็นไปได้
เฟิร์สไอ้บิ๊ก พี่บอกเอ้ยข้างนอกเช้าแล้ว
การตายคนนะครับ
พี่ว่าเราไปจดไป อะไรกันหน่อยไหม
มาทำอะไร
ขุดไม้กัน
เอาว่าว่ามึงสิ
ใครขุดไม้ได้หกสิบสี่ไม้ก่อนใครขุดไม้หกสิบสี่ไม้คนนั้นถึงจะกลับเข้ามาบ้านได้
โอเค
ทุกคนขึ้นมาจากเหมืองด่วนจี ต้องมาทำอะไรกันตั้งไกล ปลูกข้าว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 มีข้าวด้วย เอามาเร็ว เอามาปลูกเร็วเดี๋ยวพี่ปลูกเองพี่ทำนาเองเออ เดี๋ยวพี่ทำนาด้านนอกละเออ
ไปทำนาเสร็จ
โอ้ใครปลูก ต้นไม้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว
ฝนตกไม่ยินนะ
ก็ให้ฝนตกปะ
ตก
ตกทุกคนแหละ ผมขอให้เบาเสียงนะครับเสียงมันดังเกิน
ไถทำไมบนไถอ่ะ
มาแล้วโฟสเนี่ยเป็นไง ทุกคนวางข้าวเลยที่ถ้าใครมีข้าว
หาเมล็ดแป๊บ
ทุกคนหาเมล็ดมาวางเลยเฟิร์สด้วย
เฟิร์สปลูกข้าวไม่ได้ขุดต้นไม้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปขุดต้นไม้ปลูกข้าวแป๊บเดียว
เกี่ยวก่อน เอาที่เกี่ยวเขาหาย พัตเตอร์เกี่ยวให้แล้ว
อยู่กับพี่ ไม่รู้นะครับ
หมดแล้วแก
ต้นไม้ใครปลูกไว้เนี่ยต้องใส่ต้นปลูกไว้เลยหน้าบ้าน ไปขุดไม้หน้าบ้านออกดิ
มา บิ๊กขุดได้
บิ๊ก
บิ๊กขุดเมล็ดอยู่
อ๋อได้บิ๊กถูกมาเล่นแหละพูดผิดเฟิร์ส
ไร ไร เพื่อหาอะไร
สักครู่นะฮะ
เมล็ด
อย่าพึ่งพี่ขอทำยูทูบก่อน
เมล็ดจ๋า
มานั่งอีก
จะได้เมล็ด
กลับมากันอีกรอบนึงนะฮะ โอ้เจ็บตูด
ได้เมล็ด
ปีเตอร์พี่เจ็บตูด
อยู่ฝั่งนี้เต้ยฝั่งขวา
ตายน้อย
ไอ้เต๋อไอ้เต๋อ
ตายจ้า
พี่มาเล่นแล้วเออ
บิ๊กจะปลูกอ้อย เฮ้ยเจอกระต่ายด้วย เต็มเลยอ่ะไหนอะ
ไง
โหหลังบ้านเต็มเลยกระต่ายอ่ะ
เออเอามาเลี้ยงได้ไหมมันเลี้ยงไม่ได้ลืมไป
เลี้ยงได้
ไม่ได้
มันไม่แครอท
ขุดต้นไม้หน้าบ้านออกดี
แต่ไปแต่ไปเจออ้อย
เอาอ้อยมาปลูกด้วย
บิ๊กขุดอ้อยมาเรียบร้อยบิ๊กว่าอยู่
ไม่มี sugar cane เหรอ
ใช่
Sugar cane bug แน่เลย
เฮ้ยบิ๊กจำน้ำบิ๊กเราบิ๊กเจอผักโขมด้วย
เอามาเออ เจออะไรก็เอามาปลูกให้หมดเลย
เอาหามาเล็ดมาก่อนนะ
เอาเมล็ดก่อน
ปีนนะทำไมเดินเดิน
ฟักทองมันกินได้ไหมอะ
ฮะ
ฟักทองอะ
กินไม่ได้
มันทำอะไรได้ไหม
ทุกคนเราการขนมขนมกินได้
เค้กเอ้ยทำไม่ใช่ทำอะไรได้บ้างฟักทองอะฮะ
พาย พาย
แอปเปิลพาย
เอาไปทำพายได้จริงแต่ต้อง
พายแอปเปิลแผ่น
เอาขายแล้ว ต้องเอาขายแล้วอะไรนะเรามีสองเรามีสามอันแล้วดิ
ไม่ไม่ทำ
แล้วเวลาไม่พอ
มีก็ปลูกด้วย
มันเล็กสี่อัน
เอาเฟิร์สเอา บิ๊กมีบิ๊กมีกี่อัน
อะไร
ฟักทองอะ
เฮ้ยบิ๊กเห็นชื่อเฟิร์สด้วยดำน้ำอยู่
บิ๊กมีฟักทองกี่อัน
ฮะ
หนึ่งแล้วมีคราฟแล้วบิ๊กได้สี่อัน
เออไม่เป็นไรปลูกเถอะ
ได้สี่อันแล้วปลูกเลยสิไม่ได้หาปลาอยู่เลย
ย่าบุเฟิ
บิ๊กเฟิร์สทำที่ขุดดิไม่มีที่ขุดไง
ร์สปึ้ง
ไม่ใช่เฟิร์สไม่ทำที่ตกปลา
ปึ้ง
ที่ตกปลามันมีอะไรแมงมุมอ่ะใครมีใยแมงมุม
ไม่ใครมีสักคนเราไม่เดี๋ยวคืนนี้เราไปล่า monster กัน
ใช่
วันนี้เราจะมาขุดไม้กันนะครับ
เอ้ยเฟิร์ส
เดี๋ยวพี่ทำที่ขุดไม้ทำเรา
เอา ดูดิสิโอ้ย
โอ้เฟิร์สเยอะกัน เนี่ยเฟิร์ส เฟิร์สเอานี่พี่หน่อยเฟิร์สเฟิร์สในตัวเฟิร์สมีที่ขุดมีอาวุธอะไรปะ
มี
เยอะปะ
เยอะ
นี่มีดาบมันนึง
ไม่มาแบ่งที่ขุดกัน ที่ขุดหินอะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ที่ขุดต้นไม้อะ
บิ๊กมีขวานอยู่แล้ว
มาพูดอะ
มีน้ำ
โอน
เฮ้ยดูตะโกนละ
เออแล้วเฟิร์สไม่กี่อัน
หนึ่งสองในตัว
ตะโกนเลยพูด
เอามาไปที่หนึ่งอันบิ๊กบิ๊กบิ๊กขุดไหม
มีสองอัน
ที่ขุดหิน
นี่
ที่ขุดไม้
โลเลยโบ
เอามา
เฮ้ยแบะ
ไปไหม มีอ่ะ
แล้วบิ๊กอะทำค้าให้บิ๊กหน่อยค้าให้บิ๊กด้วยไปเราไปขุดกันใครไม่ได้หกสิบสี่ไม้ห้ามเข้าบ้านในคืนนี้
บิ๊กมีที่คุณแล้ว
พี่อะ พี่ขโมยจากพี่
มาอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไปนึงเดี๋ยวพี่ค้าเองก็ได้ หินอยู่ใครมั่งใครมีหินบ้าง
ไม่มีใคร บิ๊กมีหินเจ็ดอัน
เอาไหมพี่สามอัน
มันมีเรื่องหกสิบผีและ
เก็บไว้เฟิร์สเก็บไว้
แพ็คหนึ่งแล้วก็ให้สามอัน
โยนให้เจ็ดอันเลย
เผื่อเฟิร์สตาย
เขาบอกไปขุดต้นไม้ก่อนเลยนะ
ไปขุดก่อนเลยใครไม่ได้หกสิบสี่ไม้ห้ามเข้าบ้าน
ไม้แบบคราฟแล้วหรือว่าไม้ธรรมดา
ไม้ธรรมดายังไม่ครับ เอามาครับมันจะได้เยอะขนาดไหน แค่ยี่สิบไม้มันก็ได้คูณสี่มั้งไม่รู้อะคิดเอาว่า ไปแล้วไปครับที่ขุดเสร็จแล้วก็ไปบุกกันเลย โอ้มียาแค่นี้เองอ้อยแค่นี้ ขุดต้นไม้ให้ได้เยอะนะขุดเลยแถวบ้านเนี่ย เคลียร์เคลียร์พื้นที่พี่ขุดแถวบ้านก็ได้เดี๋ยวอย่าห้ามเอาไปแค่สองสามต้นพอนะ
นี่ไปปีนต้นไม้อยู่เลยเนี่ย
พี่ไปขุดที่อื่นดีกว่าไม่เห็นเฟิร์สเลยหานะ
ปีนต้นไม้อยู่เลยเนี่ย
หา name tag เฟิร์สกัน
ปีนต้นไม้อยู่
เอาเขาอยู่เขาจะเห็นชื่อบัตเตอร์อยู่เลย
นี่ไม่เห็นชื่อเฟิร์สอะอยู่หลังบ้านพี่เลย
อยู่นั่นน่ะข้างบนน่ะหันข้างบนหันข้างบน
เห็นละเห็นละ อืด
หันบนบนหันบนบนเห็นยัง
ดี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 ทำอะไรเฟิร์สแล้วขุดไม้นะ
ขุดไม้ตรงนี้
เฮ้ย
พี่ไปขุดไม้ตรงนั้นเฟิร์สไม้ที่มันไม่ถูกเฟิร์สนี่ขุดไม้ตรงนี้ดิ
ไม้เยอะเนี่ยมันอยู่
ไอ้มันบ้านเรานี่เดินมันกลับได้ไงนะ เฟิร์สขุดไม้หลังบ้านเราดิบ้าไม้นั้นมันมันดีกว่า อุ๊ เดี๋ยว ไปเลยพี่จะพัฒนาบ้านด้วย
เย้ถึงต้นไม้ใหญ่แล้ว
หนู ไป ไปเลยเอาดอกเนื้อไก่ไว้เราเลย
พี่ว่าตอนนี้คืนนี้ต้องอยู่ในบ้านแหละเพราะว่าขุดลามก็มืดแล้วด้วยฝนก็ตก
รถรถไปล่า spider ก่อนนะ
เออทุกคนคืนนี้ทุกคนต้องไปฆ่าอะไรก็ได้หนึ่ง
มันเตอร์
monster ตอนนี้พี่เอาของไปเก็บก่อนกลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง
แกเงียบเลยนะ
เฮ้ยบัตเตอร์ห้ามกลับบ้านจำได้ไหม
ไม่พี่เอาของมาเก็บ
เอ้ยซอมบี้
ฆ่าเลย
skeleton นะ
ซอมบี้อยู่ข้างหลังบัตเตอร์ด้วย
ตาย
ไง
โอ๊ยหลบ
อึ๊บหลบเลยครับโอ้รับเรื่องต่างๆที่มาทุกคนฆ่า
โอ๊ยหลบ
monster คืนนี้ตายไม่เป็นไรแต่ของอยู่ในตัวดิของพี่ไม่มีเลย
ของเฟิร์สเป็นเพราะ skeleton
ใครดูฆ่าโดย skeleton อะ ใครอะ
เฟิร์สนี่แหละ
ไปเรามาพี่ไปฆ่าตัวอะไรก็ได้
อย่าเก็บของเฟิร์สนะของเฟิร์สอยู่ตรงนู้น
เออไม่ไม่เห็นเฟิร์สเลยพี่ไม่รู้เลยเฟิร์สตายตรงไหน
โห skeleton เดินได้อะ แต่เฟิร์ส
เลยก้าหนันมันก็เดินได้อยู่แล้ว
ใช่เฟิร์สมันไม่ใช่มนุษย์บินไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่มนุษย์ทุกตัวมันก็เดินได้หมดแหละ
เดินไม่ได้
ดิเตอร์กินโนโซมั้งดิโอ้โหก็ไต่มาวิ่งอยู่หน้าบ้านเต็มเลยเอาไปไปด้านหลังบ้านละ
ฆ่าเลย
หลังบ้าน
ไม่ตอนนี้มันเมื่อกี้มันวิ่งทุกคน
ฆ่าเลย
พี่ไปพี่ไปหา
จ้า
พี่ไปหานี่ก่อนนะเฮ้ยเสียงแมงมุมจากใคร
เสียใคร
อยากไปฆ่าแมงมุมมากตอนนี้
โหจะได้ยาแมงมุมแล้วได้ที่นอนเนาะ
ไม่เอ้ยใช่ทุกคนอย่าเพิ่งทำที่ตกปลานะ ทำทำให้ขนแกะก่อน ใครเตียงของตัวเองทำด้วยตัวเองนะเตียงของตัวเองอ่ะใครไม่มีเตียงของตัวเองก็ไม่ได้นอน save ไว้ แต่ยังไงเราเกิดก็เกิดหน้าบ้านอยู่แล้วจริงไหม
จริง
หาแมงมุมไม่เจอ
เฮ้ยพี่เจอ
เอ้ย
โอเค
ตายแตง
ยัง ฆ่าด้วยดาบไม่ได้เอาฆ่าด้วยขวาน
ตก เมื่อกี้มันบั๊ก
โอ๊ย ได้ยาแมงมุมมาให้หนึ่งอันเอง
เพื่อมันต้องใช้สี่อัน เออผมมานะครับ
เอ๊ะ
สักครู่
มาเจอบิ๊กด้วย
ไม่เจอขี้ด้วย
โอเคนะ
เอ้ยไม่เจอแมงมุมอีกตัว มา มาสู้กันเอือ อืออือ อือ โอ้ยเจ็บโอ้ยได้ยาแมงมุม
บ้าน
สองอัน
โอเค
สเกล
โอเคนะ
นี้ สเกลนี้ ไม่ได้ยาแมงมุมมาสัตว์อ่านจีจี
วันนี้เห็นนะว่าตีตีได้ skeleton อะ
ใช่เฟิร์มเหมือนกัน
เพราะว่า
แต่ว่าโฟสฆ่าเรียบร้อยแล้ว skeleton ตัวนั้นอะพลังแค้นเรียบร้อย
อืออือโอ้ย
เอ้ยใครยิงอะ
โอ้ย
เอ้ยเจอเลเวลใครไม่รู้อะ
บิ๊ก โอ้ย
เฮ้ยเลเวลใครอะเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าไปเก็บ
ทำไม
โฟสตีนะ
โอ้ไม่เก็บก็เลยไปดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยใครตีพี่อะ
โฟสเอก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้เต็มเลยพวกเราเรา
ไหน
หรือว่ามันต้องเป็นซอมบี้เมื่อกี้
ตัวใครตีพี่อีกแล้ว
บิ๊ก
บิ๊ก
ไม่บิ๊กตี้ skeleton อยู่
เอา skeleton ยิงบัตเตอร์
อีกนัดเดียวพี่ก็ตายแล้วเนี่ยอีกนัดเดียว
โฟส
บ้านเราเป็นไงบ้างตอนนี้ทำไมของพี่มืดตื้อๆคนเดียวเลย
ทำไมผมโฟสต้องมี
ผมมาสักครู่นะ
หาทางกลับบ้านเยอะมาก
อ้อ อ้อ
ขอแป๊บนึงนะขอทำทอสก่อน
พี่พาไปดื่มน้ำหน่อยสามอันแล้วยาแมงมุมโยยี่ยี่
เย้บิ๊กมีสาม ไม่ถามเดียวให้ดื่มน้ำหน่อย เดี๋ยว
ออกกันเลย
ยี่
เดี๋ยว
ไม่อะกลัว
เดียวอ่ะนี่ออกก่อน
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยพี่เจอแมงมุมแถมซอมบี้
อยู่หน้าบ้าน
บิ๊กแปลว่าบิ๊กก็ต้องมีทำได้หนึ่งขนแกะ ไว้เจ๊บิ๊กเจอแมงมุมง่ายจัง
โอ๊ย
บิ๊กทำได้หนึ่งขนแกะละ แค่หนึ่งอะ
บิ๊กขึ้นไปภูเขาแล้วบิ๊กเจออ่ะ
ไปเตอร์ไป
ทุกที่เลยภูเขา ภูภูเขาอะทุกที่เลยที่พี่เจอ
ไปแล้ว
มีบนที่สีทำให้แถวนี้
โอ้ยพี่ครับแล้ว อ๋อเย่ พี่ครับแล้วอ๋อเย่เอาไว้ประตูไม่ยอมเปิด
พี่ขอปรับปรับภาพก่อนแป๊บนึง ปรับ
ซอมบี้
ลูกพี่ไปไป
มาแล้วนะ
เอ้ยไม่เห็นชื่อ
เฮ้ยมันฆ่า creeper ไปทางแรกได้ตอนนี้มันมีระเบิด
ไม่เห็นชื่อเฟิร์สอ่ะ
อยู่แต่ไกลใช่ไหม
สว่างแล้ว
จุดตะไคร้
เย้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 
กินเนื้อสัตว์ก่อน
นี่ไม่หิวเลย
หิว หิวมาก
ตอนนี้ไปฆ่าสัตว์อยู่
คลิปมันลงได้สิบห้านาทีแล้วอันนี้มันบอกว่าลงได้ตั้งหลายนาที ตอนนี้พี่มองเห็นทุกอย่างแล้วพี่สามารถไปผจญภัยแล้ว พี่มีขวานของใครไม่รู้สองอันเลย
ของเฟิร์สไง
เฮ้ย อุ้ย skeleton
เฮ้ยมันมีมันก็แปลกหลายเฮ้ยประเทศอ่ะ
เฮ้ยเป็น texture pack ด้วยเหรอ
เอ้ย
มีเต็มเลยอ่ะ
ซอมบี้หมู่บ้านไม่สิจัดการ
อู้เอ็กช็อต
อ้ว เอาจะ
เอ้ยเราซื้อ
เอ็กช็อตแล้วออกจากเซิร์ฟแล้วโฟโต้ออกไปด้วย
โอ้ ก็สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี
ดี
ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไปที่เบสบอก
สวัสดีค่ะ
เฮ้อ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอะไรเกาะเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ปีเตอร์
ตื่น